วันนี้เราจะมาพูดเรื่องจุดจบ ของ พระเอก ของเรามังกี้ ดี. ลูฟี่
Five and loud, another round of shots. Turn down for what? Turn down for what?
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Acez CastGamer นะครับ ยี่ห้า เปิดเวอร์เวอร์เปิดตัวด้านลังการ คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะ แต่ว่าผมทำมาผมอยากให้เพื่อนๆคิดวิเคราะห์แล้วก็แยกแยะตามผมนะครับ เราจะมาพูดถึงเรื่อง จุดจบ ของลูฟี่นะครับ จุดจบของลูฟี่เหรอ อันนี้ผมไม่ได้เอามาจาก channel อื่นหรือว่ากระทู้หรือว่า โพสต์อะไรเลยนะครับ ผมคิดเองฮะ ผมไม่ใช่คิดเองหรอก มันก็คงจะ คล้ายๆกับใช้หลักการที่มีมาในเรื่องนะครับ ผมว่า ลูฟี่เนี่ย ได้เป็นโจรสลัด ราชาโจรสลัดแน่นอนครับ แต่ อย่าเพิ่งปิด อย่าเพิ่งปิด อย่าเพิ่งปิดคลิป แต่ว่า ผมว่าพอเป็นได้แป๊บเดียว ลูฟี่จะตายครับ ฮะ ลูฟี่ตายอ่ะพี่ ตายได้ไง ลูฟี่ตายได้เพื่อพี่ อ๋อ แล้วทำไมลูฟี่ต้องตายอ่ะพี่ ถ้าทุกคนลองย้อนกลับไปนะครับ ตอนนี้ตอนล่าสุดอยู่ตอนที่800กว่าใช่ไหมล่ะ จะมีอยู่ตอนหนึ่งอ่ะ ตอนที่ลูฟี่ ถูกรักษาด้วยไอ้ตุ๊ดนั้นอ่ะ ไอ้ชื่ออะไรวะ ผมไม่ได้หาข้อมูลมาไง อันนี้สดๆเลย ที่สามารถเปลี่ยนฮอร์โมนได้อ่ะ มันใช้รักษาลูฟี่ แต่ว่าต้องแลกกับอายุขัยของลูฟี่นะครับ ซึ่งมาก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 เลยครับ เพราะต้องใช้ถึง2ครั้ง แล้วก็ เกียร์2อ่ะ ทำให้เลือดในตัวสูบฉีดเร็วขึ้น ถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยตายไปแล้ว แต่เพราะว่าลูฟี่เป็นยาง เนื้อเลยไม่ฉีกขาดใช่ไหมครับ นี่คือทฤษฎีของเกียร์2 แต่ว่า มันก็ต้องแลกมันด้วยอายุขัยเหมือนกัน เพื่อนๆคงรู้แล้วใช่ไหมครับ ลูฟี่แน่นอนครับ ไม่แก่ตายครับ <laughs> ไม่แก่ตายแน่นอนครับ ผมว่าคงจะประมาณว่า ได้เป็นราชาโจรสลัดเสร็จแล้ว เย้ แล้วก็ สักพักก็ อาจารย์โนดะอาจจะวาดตอนทิ้งท้ายมาว่า เป็นงานศพลูฟี่อะไรเงี้ย แบบประมาณว่า ยุคทองของโจรสลัดก็จบอะไรแบบนี้แบบ อันนี้ไม่ได้พูดถึงตอนจบนะ เดี๋ยวตอนจบจะมีอีกทฤษฎีหนึ่งแต่ว่าเอาตอนจบ เอาจุดจบของลูฟี่ก่อนเลย ผมว่าตายหลังจากเป็นราชาโจรสลัดได้ไม่นานนะครับ ทำไมผมคิดว่าลูฟี่ได้เป็นราชาโจรสลัด หลายเพื่อนคงคิดนะครับว่า ผมไปเห็นมาทฤษฎีหนึ่งนะเขาบอกว่าลูฟี่อาจจะไม่เป็นราชาโจรสลัดแล้วก็ไปมอบตัวเหมือนโกดีโรเจอร์แต่ผมคิดว่า มันจะซ้ำกันเนื้อเรื่องอาจารย์โอดะคงไม่วาดเนื้อเรื่องให้ซ้ำกันหรอกจริงไหมครับเพื่อนๆ ไม่ซ้ำกันแน่นอน เพราะฉะนั้นผมว่าลูฟี่เนี่ยได้เป็นราชาโจรสลัดอ่ะ เดินทางมา800กว่าตอนอ่ะคิดดูดิ กว่าจะจบก็เป็นพันกว่าตอนนะเอาดิ จุดจบคือ เหมือนตอนแรกอย่างนั้นอ่ะมันไม่ใช่ฮะ สำหรับเพื่อนๆที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับจุดจบของลูฟี่ก็อย่าลืมคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยครับผมจะรับฟังทุกคอมเมนต์สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะติชมผมก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลย เกี่ยวกับการกระทำวิดีโอผมและผมจะเอาไปปรับปรุงนะครับขอบคุณครับยังไงมันก็ไม่ใช่ ใช่เปล่า ก็ คลิปนี้จะสรุปให้ฟังสั้นๆนะครับนี่คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆเลย จะสรุปให้ฟังสั้นๆเลย ลูฟี่ จะได้เป็นราชาโจรสลัดและจะตาย เพราะอายุไขของตัวเองถูกลดลงฟันธงครับ เอาแล้วนะครับก็เหมือนเดิมนะครับสำหรับใครที่ชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำวิดีโอในตอนถัดไปด้วยครับ และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่จากผมนะครับ
Five and loud, another round of shots. Turn down for what? Turn down for what?